สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับช่อง Cream Cat Cat Channel นะคะ วันนี้
ครับมาเข้าซ้ายมือเลยครับ
ยายมาถ่าย
ให้แม่ทีนี้
พ่อแม่ลูกตรงนี้
มันไม่เห็นไกลไกลเอากล้องหนูนั่นแหละ
กดปุ่มเลยถึงนะ
กดปุ่มใส่แล้ว
ปุ่มกลมๆเลย
นี่ป่ะ
เออ กดไปเลยกดกลมไปเลย
เสาเออเหลี่ยมนี้แหละขยับมาอีกขยับมาอีกมาอ่ะอย่ามา
ถ่ายโทรศัพท์มาถ่ายแม่ กีไปยืนตรงนั้นนะ
เห็นน้ำไหม
ค่อยๆย่างดีๆก็ได้ดอกไม่ต้องสั้นเด็ดๆ
เดี๋ยวไหม
เสียวมาก